ท่อยางดำนะคะ ตัวเดิมมันแตกหรือว่ารั่วซึมนะคะ ก็คือปัญหาหลักๆของน้องท่อยางตัวนี้นะคะ
เลย
ตอนนี้เราก็กำลังถอดท่อยางเดิมออกนะคะ เพื่อที่จะติดแทนท่อยางอลูมิเนียมแท้ให้ลูกค้านะคะ
ตั้ง
วันนี้ลูกค้าเข้ามาใส่เป็นงานแทนท่อยาง 3 ชิ้นกรองเดิมนะคะ เลือกเป็นงานขัดเงาค่ะอันดับแรกเราก็จะใส่ท่อยางกับเข็มขัดไว้ก่อนนะคะ เราก็จะเห็นว่าจะมีการใส่กับท่อยางเดิมสีดำไว้อยู่นะสำหรับฝั่ง ID นะคะ ส่วนฝั่งเทอร์โบนะคะ ก็ใส่ท่อยางกับเข็มขัดเข้าไปเหมือนกันนะคะ กับตัวท่อยางดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สวมเข้าไปได้เลยนะคะ ขันน็อตเข็มขัดให้แน่นนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นงานขัดเงาสวยๆเลยนะคะ แถมโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อ จะได้เป็นงานท่อยางขัดเงาและราคาสุดพิเศษด้วย
แทน
พร้อมรับประกันรอยเชื่อมรอยรั่วซึมตลอดการใช้งานนะคะ พี่ๆจ๋างานแทนท่อยางอลูมิเนียมของเรานะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นท่อน Air 4นะคะ เข้ากรองเดิมค่ะ ใส่กับกรองเดิมได้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษหน่อยลูกค้าใส่หน้าร้านก็จะใส่สารระบายไอด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พิกัดร้านสาขาร้อยเอ็ดสี่แยกทางออกวาปีปทุมเลยปั๊มปตทมาประมาณ 500 เมตรร้านอยู่ทางขวามือค่ะ